We are going through the worst recession since the end of World War II.
สี จิ้นผิงกล่าวบนเวทีดาวอสว่า World Economic Forum มี
For the first time in history,
ขึ้นเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศไม่ใช่
the economies of all regions
การเข่นฆ่าคู่แข่ง จีน มองว่ายุคไบเดนไม่ดุดัน
have been hit hard
เหมือนยุคของทรัมป์แต่จะมี
at the same time,
ความแยบยลที่ยากลำบากยิ่งกว่า
with global industrial and supply chains clogged
แต่อย่างไรก็ตาม จีนย้ำจะใช้ความอดทนอดกลั้น
and trade and investment down in the doldrums.
สื่อ South China Morning Post รายงานว่าประธานาธิบดีสีจิ้นผิงได้กล่าวบนเวทีการประชุม
Despite the trillions of dollars in relief packages worldwide,
World Economic Forum ที่มี
global recovery
ขึ้นเพื่อมุ่งสู่ความเป็นเลิศไม่ใช่การฆ่าคู่แข่งนับตั้งแต่การบริหารงานของทรัมป์สิ้นสุด
is rather shaky, and the outlook remains uncertain.
ลง
We need to focus
ปักกิ่งก็ได้ แสดงความปรารถนาที่จะรีเซ็ตหรือ
on current priorities and balance COVID response
กอบกู้ความสัมพันธ์กับจีนในหลายๆด้าน
and economic development.
โดยความสัมพันธ์ระหว่าง จีนกับสหรัฐ
Macroeconomic policy support should be stepped up
ในยุคไบเดนประธานาธิบ ดีสีจิ้นผิงยังคง
to bring the world economy out of the woods
ยอมรับว่าการแข่งขัน ระหว่าง สองชาติจะยังคงมีอยู่แต่แนะนำว่าการ
as early as possible. More importantly,
ปฏิสัมพันธ์ระหว่าง
we need to look beyond the horizon
ทั้งสองชาติ ควรเป็นเหมือนการ
and strengthen our will and resolve for change.
แข่งขันที่ยุติธรรม มากกว่าการต่อสู้เพื่อกำจัดอีกฝ่าย
We need to shift the driving forces and growth models of the global economy
หนึ่ง นับเป็นความ เคลื่อนไหวล่าสุดของ ปักกิ่ง ในการกอบกู้ความ สัมพันธ์ระดับทวิภาคีระหว่าง
and improve its structure
จีนกับสหรัฐ
so as to set the course for long-term,
ในช่วง 4 ปีที่ผ่านมาที่มีความวุ่นวาย
sound, and steady development of the world.
และได้ดำดิ่งลง
We are going through the worst recession
สู่จุดต่ำสุดในรอบหลายทศวรรษที่ ผ่าน มา
since the end of World War II.
ภายใต้ การนำของประธานาธิบดีโดนัลด์ท รัมป์
For the first time in history,
แต่ อย่างไรก็ตามประธานาธิบดี
the economies of all regions
โจไบเดนก็เลือกที่จะจัดการ กับปัญหาของจีนในสัปดาห์
have been hit hard at the same time,
แรกของการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีของเขา
with global industrial and supply chains clogged
โดยยืนยันว่าจุดยืนของ สหรัฐจะยังคงดำเนินต่อไป
and trade and investment down in the doldrums.
สีจิ้นผิงกล่าวว่าการเป็นปรปักษ์ต่อ
Despite the trillions of dollars in relief packages worldwide,
กันและการ เผชิญหน้า มีแต่จะทำร้ายทุกคน ควรละเว้นการเผชิญหน้าทางอุดมการณ์
global recovery is rather shaky,
ต้องสนับสนุนการแข่งขันที่ยุติธรรม
and the outlook
เช่นการแข่งขันกันเองเพื่อความเป็นเลิศ
remains uncertain.
เช่น การแข่งขันในสนาม
We need to focus
แข่งรถ
on current priorities
ไม่ใช่การตีกันในเวทีมวยปล้ำ
and balance COVID response
โดยสีกล่าวว่าความสัมพันธ์ระหว่างประเทศควรจะควบคุมผ่านสถาบันที่เหมาะ
and economic development.
สมและมีกฎ
Macroeconomic policy support should be stepped up
ระเบียบเพื่อ กระตุ้นให้เกิดความไว้วางใจทาง
to bring the world economy out of the woods
การเมือง ผ่านการสื่อสาร
as early as possible.
ปักกิ่งแสดงความปรารถนาที่จะทำงานร่วมกับรัฐบาล
More importantly, we need to look beyond the horizon
ใหม่ของไบเดนเพื่อรีเซ็ตความสัมพันธ์ที่ได้รับความ
and strengthen our will and resolve for change.
เสียหาย จากการเผชิญหน้าและการ แข่งขันในเกือบทุก
We need to shift the driving forces and growth models of the global economy
ภาคส่วน รวมถึงเทคโนโลยีการทหาร และการค้า
and improve its structure
สีกล่าวว่าไม่ควรมีการ เผชิญหน้าแต่ให้เกิดแรงจูงใจในการร่วม
so as to set the course for long-term,
มือ เพราะหากจีนและ
sound, and steady development of the world.
สหรัฐสามารถสร้างการ
We are going through the worst recession
แข่งขันและความร่วมมือได้ ก็จะเป็นการ สร้างความสัมพันธ์
since the end of World War II.
ที่ดีต่อกัน ทั้งนี้แล้วนัก วิเคราะห์มองว่าใน
For the first time in history,
ขณะนี้สีและไบเดนยังไม่ได้มีการสนทนาทางโทรศัพท์อย่างเป็น
the economies of all regions
ทางการหลังการเข้ารับตำแหน่งครั้งใหม่ของโจไบเดน
have been hit hard at the same time,
แต่คาดว่าไบ
with global industrial and supply chains clogged
เดนจะยังคงแสดงจุดยืนที่แข็งกร้าวของอเมริกา
and trade and investment down in the doldrums.
ในประเด็นสำคัญต่อ ผลประโยชน์ของจีน และได้ขยายการยืนหยัดทางทหารของสหรัฐ
Despite the trillions of dollars in relief packages worldwide,
ในทะเลจีนใต้และช่องแคบไต้หวัน ทั้งนี้แล้วทีมงานของไบเดนอาจต้องรอ
global recovery
นโยบายที่ชัดเจนกับจีนในอีก 2-3 เดือนข้างหน้า
is rather shaky, and the outlook remains
ในขณะที่คาดการณ์ว่าการแข่งขันที่
uncertain.
รุนแรงกับจีนแม้จะไม่มี
We need to focus
ความดุเดือดเหมือนในยุคของทรัมป์แต่ก็จะยาก
on current priorities and balance COVID response and economic development.
กว่าที่คิดไว้มาก อย่างไรก็ตามจีนต้องติดตามความเคลื่อนไหวของรัฐบาลไบเดนอย่าง ใกล้ชิด
Macroeconomic policy support should be stepped up
เช่นกรณีของ นายแอนโทนีบลิง เคนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้พูด
to bring the world economy out of the woods
ไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วว่านโยบายแข็งกร้าวของทรัมป์ต่อจีนนั้นถูก
as early as possible. More importantly, we need to look beyond the horizon
ต้อง แต่กลยุทธ์ไม่ถูกต้อง
and strengthen our will.